สวัสดีค่ะ ชื่อจิรภารูปสวยดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อจินะคะ เป็นศิษย์ของสถาบันนวดไทยและสปา สถาบันนวดอันดับหนึ่งนะคะ ในเครือของไทยมัสซาจแอนด์สปาอะคาเดมี่ค่ะ ค่ะ โรงเรียนหลักสูตรนวดไทยสปามืออาชีพนะคะ เหตุผลที่เข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ตอนแรกจิก็ตั้งใจจะเปิดร้านทำธุรกิจเกี่ยวกับนวดไทยและสปาค่ะ จึง search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ทราบว่าที่นี่เป็น มีหลักสูตรการสอนที่เป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการรับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงแรงงาน และก็กระทรวงการต่างประเทศนะคะ ค่ะแล้วก็ ความประทับใจที่มีเกี่ยวกับโรงเรียนนี้นะคะ ค่ะ ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะที่มีมากมายนะคะ ก็อาทิเช่น พวกนวดไทย สปา อโรมา นวดหน้า นวดฝ่าเท้าเป็นต้นนะคะ แล้วก็ประทับใจในเรื่องของ หลักสูตรการเรียนการสอนที่มีการจัดตารางเรียน แล้วก็มีการ ลงตารางเรียนให้กับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้เข้ามาเรียนว่าวันนี้ต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีกฎระเบียบที่ค่อนข้างที่จะแบบ มากมายอะค่ะ ให้นักเรียนรู้สึกว่ามีกฎต้องอยู่ในกฎระเบียบอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ประทับใจ สถานที่เรียนนะคะ ที่มีความสะอาดสะอ้าน มีการแบ่งห้องเรียนเป็นสัดส่วน มีการแบ่งแยกเป็นคลาสว่าวันนี้ห้องนี้เรียนอะไรบ้างอะค่ะ แล้วก็ ประทับใจ คุณครูนะคะที่ให้การสอนนะคะ ได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็น่ารักทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วก็ประทับใจผอค่ะผอสุดเท่ของเราเลยค่ะ เท่มากๆ แล้วก็ใจดีค่ะ มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรมมากมายเลยค่ะ แล้วก็ มิตรภาพนะคะของเพื่อนๆที่เข้าร่วมสถาบันค่ะ ค่ะ แล้วก็ไมตรีของฝ่ายดูแลนักเรียนนะคะ ที่คอยต้อนรับและให้คำปรึกษา และก็ให้คำแนะนำในสิ่งที่ดีๆเสมอมานะคะ สุดท้ายนี้นะคะจีขอฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเข้ามาเรียนหรือว่าลังเลอยู่ หรือว่าอยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจนะคะ ลองเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ search คำว่า search ไปที่ www.thaimassage-academy.com นะคะ หรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมที่โรงเรียนก็ได้นะคะ ค่ะ การมาที่โรงเรียนนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สามารถ ดูเส้นทางการเดินทางมาได้ที่เว็บไซต์ของทางโรงเรียนนะคะ ค่ะ จีอยากให้เพื่อนๆเข้ามาเรียนกันเยอะๆเลยนะคะ จีเชื่อว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าที่นี่ให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ